และบางครั้งอะ เราได้รับความกลัวเนี้ย มาจากพ่อและแม่เราด้วย แต่ที่หนักกว่านั้นคือเราอะส่งต่อความกลัวให้กับลูกเรา คือความกลัวบางครั้งอะมันเป็น คือบางคนจะบอกว่าเป็น DNA แต่จริงๆอะ มันเป็นทัศนคติและ mindset มากกว่าค่ะ เพราะว่าความกลัวมันแก้ได้ ทีเนี้ยถ้าเราอะลองมองดีๆนะว่าตอนที่เราเด็กๆหรือตอนที่เราเกิดมา 7 ขวบปีแรกอะ เราอะซึมซับทุกอย่างโดยที่เราไม่มีการกลั่นกรอง เพราะว่าจิตหรือสมองของเรามันเป็นเหมือนฟองน้ำอะช่วงนั้นนะคะเราจะฟังแล้วเราจะจำทุกอย่าง เราจะมองเห็นแล้วเราจะซึมซับทุกอย่าง ซึ่งบางครั้งอะเราก็เผลอไปจำสิ่งที่มันไม่ควรจะจำไง อย่างเช่น เงินหายาก คนรวยเป็นคนขี้โกง เราไม่สามารถทำอันนี้ได้หรอก โลกมันน่ากลัว แล้วเราก็จำมาแบบ เป็นอัตโนมัติ ปรากฏว่าพอเราโตมาค่ะ พอเวลาเราใช้ชีวิตอะ สิ่งพวกนี้มันออกมานะ มันเลยทำให้เราอะลึกๆแล้วอะ ถ้าเราไม่เคยมีการทำงานกับจิตใจของเรา ถ้าเราไม่เคยทำการบ้านลึกๆว่า สมองของเรามันทำงานยังไง หรือจิตของเรามันเชื่อยังไงไปอะค่ะ อันเนี้ยมันก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราที่มันยังเหมือนเราไม่สามารถไปไหนได้ไกลอะ หรือคนบางคนอะเขาหาเงินได้แบบหลายแสนเลยนะ แต่สุดท้ายอะคือโปรแกรมที่มันอยู่ในจิตในช่วง7ขวบปีแรกอะ มันล็อกไว้ว่าเขาควรจะมีเงินแค่นี้ ต่อให้เขาหาเงินมาได้มากแค่ไหนอะ เขาก็จะใช้มันจนหมดไปแล้วเหลือแค่นี้นะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็น่าสนใจที่เราอะควรกลับมากับตัวเองเยอะๆ แล้วทำการบ้านกับจิตใจตัวเองเยอะๆค่ะ